นิทาน how to วันนี้เรามาดูวิธีหุงข้าวด้วยหม้อหุงข้าวไฟฟ้ากันนะคะ เริ่มจากตวงข้าวด้วยถ้วยตวงที่แถมมากับหม้อสองถ้วยตวง เทข้าวลงในหม้อแล้วซาวน้ำให้สะอาด สองถึงสาม ครั้งจนแน่ใจว่าไม่มีฝุ่นตกค้าง จากนั้นเติมน้ำดื่มลงไปในหม้อให้ถึงขีดที่สอง มีหลักการง่ายๆว่าควรจะเติมน้ำเท่าไหร่ให้พอดีกับข้าว คือหากใช้ข้าวหนึ่งถ้วยตวง ให้เติมน้ำถึงขีดที่หนึ่ง หากใช้ข้าวสองถ้วยตวง ให้เติมน้ำถึงขีดที่สอง อาจเติมน้ำส้มสายชูลงไปเล็กน้อย เพื่อเป็นการถนอมข้าว จะช่วยไม่ให้ข้าวบูดเร็ว หากต้องเก็บค้างคืน แล้วก็นำมาหุง อย่าลืมเสียบปลั๊กและกดหุงข้าวด้วยนะคะ ผ่านไป ยี่สิบ นาที เราจะได้ข้าวสวยๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ